ว่าให้บ่ให้กำลังใจนางโพดเห็นว่าก็นางอุตส่าห์ไปถ่าเอาจนจะว่าสองชั่วโมงผัดว่าบ่เป๊ะอีกแล้วแค่ขี้แห่แลบ <laughs> สวัสดีตอนบ่ายๆพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ฮอดใส่มาใส่อยู่ค่ะ
สูตรนะบริ อ๋อเพิ่นอยากใส่คู่กับเสาลอยสีเดียวกัน
เออใส่เฮ้ยไปเยื้องเพศเพิ่นดูตัวน่ะสิงามซ้ำเพิ่นอยู่บ่
สีเดียวกัน
เลิศมาก
โอ้ยลอยเธอน่ะซิดซ้ายซิดขวาก็ต่ำเสาเลยเจอมันซิด
เอาไปใส่ซองนี่
ฉันเอามาแล้ว
มีเงินใส่อยู่บ่คะ
ยืมอีกได้ไหม
บ่ได้มีแล้วสิคอน้ำเธอนั่นแหละฉันไม่ได้ช่วยรวย
นี่เจ้ายัง
รวยแล้วก็รวย
เออ
บ่ใส่อยู่
มากบ่แม่นบ่ติ
เออ
สาวลอยคือสวยแต่ค่ะ
เอาฝากคือกระเป๋า
เจ้าสาวคนต่อไปว่าจักนี่นะเธอสิไปหาบช่อดอกไม้เบ้า
ฉันยังหาคู่ก็ยังบ่ทันเห็นอยู่
แต่ว่าต้องให้อันละสาวก่อนนะคะ ให้ละสาวไปก่อน
ไปใส่ไปลงนรกฉันจะละฉันจะลงโทษเธอกันเหรอ
<laughs> อีนี่กูจื้อเลยชุดนี่มึงนั่นไปงานดองบ้านกูนั่น
มันกินมันกินข้าวแซ่บมันใส่ชุดนี้ได้
เออ <laughs> ป๊าด
มันไปงานไฮโซมันใส่ชุดนี้มันมันก็ใส่อะชุดนี้
คอยคิดว่าท้องสามเดือน
มันสิบ่องลงอยู่บ่
เอาซื้อเอาไหล แม่
ถ้าเบิร์ดเดี๋ยวจะมาจะกินข้าวแซ่บตัวใส่ชุดนี้นะ
ลองตั้ง
<laughs> จักแหละ เอาไปแต่จังโมงแล้วคะสองโมงแล้วบ่แม่นมันเบิดแล้วเปล่า
เออป้าป้าย่านสิ้นเบิดป้า
นับสินเบิดนะพี่น้องค่ะ <laughs> ถืออะใช่นะแม่ฉันบ่ได้มีกระเป๋า
เอาเสีย
สู้ขนาดยัดซีเบิร์ดก็จะภาพหยอดซ่อนสุบัติออกจังหยอดได้
โทรศัพท์ก็ลืม จังโทรคืนบอกเฮือนอะไร
จะได้ทกเงินคืนไหน
โอ้ยก็ตามมันฐานะของเฮานี่แหละใส่ซองก็สิไปใส่แบบเกินหน้าเกินตามันก็บ่ได้แล้วเนาะพี่น้องซ้ำแสนนี่แหละเออว่าออกซื้อไว้โลด
ว้าสะบัดใส่ร้านจะเป็นแสน
หวย
ตัวพัดรวย
เงินถือมาบัดน้อยเดียวนึงเท่านั้นนะคะ
บ่แม่นแสนบาทนะคะแสน
แสนกีบค่ะ
เสร็จแล้วอุ้ยกูใส่ซาวบาทเขาสิเห็น
สามร้อย
<laughs> ไปไปไปพี่น้องค่ะติดตามไปพุ่นละ
บ่บ่ได้บ่แม่นซองใส่
งาน แต่จะมีโอกาสได้ถ่ายบอกคะเพราะว่าปะปารัดสีลายแถวนั้นไปกันนะคะคุณพี่ เฝ้าเฮือนเฝ้า
เพลงนะเขาเปิดเพลงตลอด
เหรอ
มีปกติ
มันมีดนตรีนะคะเข้าย่องกันแล้ว โอ้ยไปไว้พี่นางท่าในคอนะกระแลปุ๊บปื้ออยู่ ขาตั้งกันเอาไว้กัน ค่ะนางงามโลกคนเดียวค่ะ วันนี้ นั่งรถโอ้ยจะได้นั่งรถไหมฮะนะอย่าบอกนะว่าให้นั่งหลัง บ่ ยังว่างอยู่บอกฮะ โอ้ยสมาแหลบกันอยู่แท่บ้านนี่ ช่วยให้เท่านั่งหลังบ่
แป้งเต็มกูเลย
โอ้ยอุ้ย
อัดกันพี่น้องเออ
เย่เย่
ขนาดว่าซื้อคันใหญ่
เอาบ่แป๊บกับมีบ่
ขนาดสี่ประตูแล้ว
แป้งเต็มเสื้อฉันเลยอ่ะ
บ่แป๊บกับอยู่เพราะว่า โอ้ยสุ
ซื้อคันใหญ่ก็ยังแน่นอยู่เนาะอามาลาจะได้ออกรถตู้แล้วแหละ
กูอุกอังเลยสุ
โอ้ยสิออกรถไฟผู้เด็ก
ไปทั้งเวลานะมันจะกลับเลยเลย
รถไฟลาวจีนปะ
เออรถไฟลาวจีน
มันบริกลับมันอันแม่
ไฟลาวจีนปะ
เลี้ยวเลยบ่
เลยเออ
ตำรวจบ่อยู่
ไปเว่มองอัน
โอ้ยบริฮอดพุ่น
มองอันห่านเฟ้อนั่นล่ะ
โบ
โอ้ยสู้เจ้าของผัดคือว่าได้นางโคตรกระทงอยู่
ก็สิไปเอาเครื่องเลย
ซอยนะฮะเธอนะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โบกันยังว่าสิไปเอาเครื่องเลย
สองนาทีก็มีแหงได้
แม่เบิ่งแน่เพิ่นอยากได้แว่น
เออ
โอ
แล้วเพิ่นบ่ได้แว่นแล้วเพิ่นนั่นนั่น
้
อ๋อมาดูดี
เวลาเพิ่นกินแล้วเพิ่นสิอยากอายบ่ข้างนั้นใด
โบเต้นก็เพราะว่าสิได้ใช้
เอ๊ะ
กูหา
อ๋อนางกับ
เอาวีที่แป๊บ
เซ็กซี่
เบิ่งดู
นะเฮ้ยกลัว
หักมาโลดวิทย์อยู่
จะเอากระจกลงด้วยกระจกลงด้วย
กลัวมึงเสียนล่างนี่สะดวกกว่า
ข้างนี่นะ หักมาข้างนี้โลด
ลงมาเฮ้ยเออโอ้ยมึงสิโคตรกระส่งอยู่หยัง
เออ
เนาะหัวกันกบ
เปิดเลย
เออ
ชุบอยู่
แต่งตัวสวยๆพนังโคตรอันใสอยู่ ว่าเรื่องนี้บอก
นอกบ่
ว่ามาหน่ะไหม
หมดจากมุงแล้วตอนนี้
นางเฒ่ายังบ่ใส่ซองนางว่าอันไปเบิ่งแนวกินก่อนจักสิใส่
ได้ดีได้ดี
ไปหอดงานซะก่อนคันเขาบ่มาเสิร์ฟนะกับบ่ใส่ค่ะ
ยายยายอยู่ทงดำๆนะเอาซองไม่ค่อยเนี่ย
ไปแวลงหน้าหาแล้วก็
ไหนเบิ่งเบิ่งแว่นจะเก็บ
ซอยแรกนี่แล้วแวเขาซอยแรกนี่
บ่เห็นบ่เห็น ทงดำๆอันนั้นนะเจ๊เจ๊ไปเยอะ
ไอ้สิ ทางหลังนี้
ทงดำๆเป็นอันนั้นนะ
เออเห็นอยู่
เอามาดูหาคนเปลี่ยน
อ้าว
เปลี่ยนก่อน
โอ้ยอย่าตัดนั่นนี่ไหืม
เม่อไม่รัก
อย่าตัดนั่นนี่ไหมนะอย่าตัดนั่นนี่ไหม
จะนัดทำไม ให้น้องน้อยน้อยน้อยใจ
บอกก็อยากได้แต่ช่องอันนี้
เออจะคิดนั้น
จะเปลี่ยน
แหละค่ะพี่น้องค่ะทางในเมืองค่ะหัวสั่นดอกแดกค่ะกลับถึงบ้านเป็นไข้นะคะ
เขย่าก่อนดื่มบ่เจ๊
อืม
นี่นี่นี่
เด้เนี่ย
ไหน
ท้องเฮาคอนมาเลย
ฮอดนี่
ฮอดนี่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 ฮอดนี่วะ
คนมาทางแว่ละหานี่
ไปเลยบ่จะ
เอากระเบื้องซ้ายเธอว่าแว่เบื้องซ้ายข้าง
คือว่าเธอไป
ฮอด
ตลาด
ฮอดฮะฮอดฮอดห้าน ห้านคำสวรรค์
พุนแตกสวดอยู่ข้างหน้าพุ่น
อืม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับโอ
แตกสวดนะมิตรมา
เอา กระ
ง่วง
้
บอนอัน
มาสุ
บอนอันนะว่าวหันนี้บอนซอยอันลงไปได้ข้างอัน ทางลงหัวช่างเขานั่น เออ
เปิดประตูนะแม่เฒ่าโอ้
จอดรถอยู่
โอ้ย โอ้ยสมาย่างไก่เธอเฮ้ย อาเซินค่ะพระมหือเสือ สวยเลิศในปัตตภี <laughs> ชุดชุดอันชุดกินแซ่บนางมากเลยพี่น้องเอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องท่วม
หัวถั่วกระยาแม่มัน
แอนค่ะตอนนี้สองโมงแล้วพี่น้องเอ้ยหามาฮอด
อ้าว
ทาหันทานี่ทาผู้นั่นแล้วก็ทาผู้นี่ ทาผีเท่าทาที่สุดค่ะนางไปตัดสินมาใหม่ๆหมาดๆนะคะนางบอกว่าจะมาใส่แข่งกับสาวหลอย อืมแต่ว่า อันช่วงไล่นี่นางสิโซกเกลื่อนในจักหน่อย <laughs> สวยค่ะ
ใครบอกว่าเกลื่อนนางออกจะสวย
เนาะสวยนะแต่ว่านางไม่ได้ทำผมค่ะนางไม่มีเวลาแต่ง
ผิว ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ไม่ได้บอกงานเพิ่นทางพี่บอก อายทำไมงะงะอายอายคนที่พันยางออกหน้าสู้ซองกู กูทิมซอง ไอ้ซีซองให้คอยนะ
แต่ว่า
<laughs> อาเชิญก่อนเจ้าผู้งามนะออกหน้าออกตาแล้ววะ เบิ่งก่อนเด้อเฮ้ยเบิ่งก่อนเด้อ เบิ่งภัตตาหารหวานข้าวซะก่อนนะคะระวังพลิกสนเด้อเฮ้ย <laughs> นี่คือชุดมา
อ้าวชนชูเขาใส่ลาดอย่างตรงมันมาใส่ลงหลุม
นั่งต้องคอยระวังนะคะ กันกำลังเดินเข้างานพี่น้องจอดรถไว้อยู่ เวลาไก่ๆค่ะ กินแล้วก็ฮ้อนกินกินแล้วก็ฮ้อนนะคะ
ทำแบบ
ฮัลโหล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 
คนละทางงานเพิ่นกะ มีวงดนตรีทึมๆทำๆ เจ้าถือซองข่อยก็ได้
เฮ้ยเรามีมาเชิญ
เฮาบ่มีบัตรเชิญ
กินอิ่มก็จะไปตลาด
แป๊บแป๊บ ไปยืนผากข้างใน
ทานเจซีพร้อมคู่หักเอาคู่หักฉันอยู่สายสู
มันอยู่โต๊ะแล้ว
พร้อมกูหักพร้อมครอบครัวรถมารถนะ
เนาะปะ
เฮ้ยซองฉันเด็ก
คนขับรถฉัน
เอาเดินเดินเดิน
มาทางนี้ใส่ซองเบยจะใส่ซอง
อันนี้เจ๊พารามาในชุด ผ้าชุดสีฟองสีชมพู
ใส่ซอง ที่นี่กูดึงมันใส่ซองแน่
โอ้ยอีกแล้วได้สู งานใดกับงานนะ งานใดกับงานด้าน
งานแบบงานแต่งมันต้องสีชมพู
ของฉันทำไม
โอ้ยของฉันกับสีชมพูนะคะ
ดอกไหนครับ
มัน
<laughs>
เอ้นี่
หากนี่สีบัวเริ่มกลับมาอีกแล้วเฮ้ยอย่าเอาหลายอือ
อานางมีบอก
ทานไฟเก่า
ว่าคือดีบ่
ติดต่อมาบอก
ได้
ป้าซื้อรถตอนนี้แหละ
สิว่านะได้สะ ดวงนางกำลังมาอีกแล้วค่ะ
ป้าฮ้อนแดดไปห้อย
<laughs> ไปยางค่ะ ตึงเดือดตึงเดือดตึง ตึงเดือดตึงเดือดตึง
เฮ้ยฉันบ่มีผู้หักฉันก็ไปบ่ได้แต่ว่า
<laughs> นางว่ามีคู่หักไปย่างไว้ไว้มาทานหมู่นั่น
ฉันบ่มีคู่หักก็ไปกับเพื่อนสาวฉันก็ได้ก็จ้ะ
แต่ว่าฉันเนี่ยรู้สึกว่าฉันอยากแปลกแหวกแนวในจักหน่อยนะคะ
สาว
เขาเป็นผู้ชาย ตี
โอ้ย
บ แม่คอค่ะ
เจ้าจนซา
ถึงแล้วพี่น้องต้อง
เพราะว่าสิมีเสียงเพลง
สวัสดีครับ คุณมากับใครครับ อ้าวอันนี้คือเจ้าบ่าวคุณแล้วครับ เชิญครับผู้บ่าว มาหอดแล้วพี่น้องนะ เอามาสวยบ่แมนเบิร์ดละบ่จัก
จะเลิกแล้ว
จะเลิกละเบาใส่เจ้าหน่ะย่างมานี่เลยใกล้ๆ เจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ สวยงามค่ะ
นั่งมันเบิดกันเลยที่เฮ้ย
บรรยากาศ ในงานพี่น้องจ๋า
ถึงแล้ว
นั่งมันเบิด
ถึง
เจ้าค่ะ
กันแล้วค่ะ
แล้วค่ะ ฮะบ่เบิดบ่เอ้ย
แฟนพี่แล้วเจ้าค่ะ
ร้อยแบบ
เธอมาเฮ้ย เธอมาจ้ะเธอมา
ด้วยให้เขาละซองนะ
โอ้ยสัวซองเลย
ไม่ตู้กันเนี่ย
ซองเลยยังถือมาพี่อยู่ โอ้อ่างเด้
ยังบ่เคยไปงานแต่ง งานแต่งที่ใด เป็นได้แค่แขกรับเชิญ
แม่นนะเนาะเฮ้ยเฮ้ยบ่ได้มึงสิได้เชิญทุกกูจักเทื่อ ฮ้อนเด้เนาะ อู้ดงดนตรีเฮาก็กำลังยาว อาสู้หิบสดได้สดแล้วก็ยาวนะไอ้กุบเอาให้คุ้มนะมื้อนี้นะอีนายอืมใช่แหละ มึงแวบแวบไว้ท้องมึงนี่ พี่น้องจ้าเป็นว่าเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก็นะคะอยู่ในงานกสิโอนอัวกันในเจ้าน้อยจะบ่ได้ค่อยได้ยินค่ะแล้วก็สิรับประทานอาหารแล้วจ้า เดี๋ยวจังติดตามคลิปหน้านะพี่น้องสวัสดีจ้า